วันนี้จะพาเด็กน้อยมาเก็บไข่อีกนะคะท่านผู้ชม เอาปลาด้วย ระวังครับ เงียบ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  ไป เดี๋ยวปลามันจะตื่น ข้ามเลย
ไม่ข้ามหรอก ให้คุณข้าม ไก่จิกไหมล่ะ
เขาบอกว่าเงียบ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  อย่าปากเสียงดัง ไก่ก็ไม่ไข่แล้วบัดนี้
มา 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 มาหายายแล้วมา
ไปหายาย อย่าปาก ปลาจะไปหมด เราจะเอาปลากัน
ทั้งไก่ทั้งคน ทั้งไข่ทั้งพุงทั้งยาย พากันดุกดิก
บ่ได้จักโตกินเลย
หนีหมด
ไม่มีสักตัวเลย
มันไปตอนเมื่อกี้บ่
เอา เฮายกคู่มือหลายเด้
อ๋อ นึกว่ามันตื่นตอนกุมเสียงดังเมื่อกี้
มันกำลังจะเข้าไง
ไม่ได้สักตัว
สองสามมื้อเฮามายกเทื่อนึงนะ มันจะเข้าเต็มเลย
อันนี้ยกทุกวัน โอ้ย นู่นปลา
มันจะอยู่ในกระเฉดเนี่ยเยอะมากเลย
นู่นปลา ยกยอบ่อนี้ไม่ได้บ่
คุณหมอ พุ้น พุ้น เจ้าลงถ่ายทางพุ้น มันเป็นบันไดนะ เห็นบ่นะ เป็นบันไดเหล็กนะ
ทางไหน
นี่เจ้าย่างลงไปโลดนะ เดี๋ยวยายล้างกันนะ ทำไม ยายเก็บหมดแล้ว ไข่เนี่ย ไข่อยู่ในกระป๋องเนี่ย ไข่อยู่ในกระป๋องเต็มเลย ฮะ
โอ้ย ตกคอกไก่นี่ซะละเนาะ
เออ ว่าจะทางอยู่ตรงนั้นนะ มา มายายล้างก่อน อ๋อ ล้าง
มันเป็นแบบนี้ ไม่ตกนะ
ย่างไปโลด มันเป็นเหล็กนะ มันเป็นน้ำ ทำทางเดินตักปลา
ไก่ตื่นหมด ไก่ไม่ไข่เลย เด็กน้อยบอกให้เงียบๆ เด็กก็ตกใจตื่น โอ้ย เอาจะดุ้งมาตึกตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไหน ตรงไหน
เนี่ย โอ้โห ปลา
เจ้าได้อยู่ดอก กระดุ้งใหญ่มันบ่ได้
ปลา ปลา อื้อหือ ป๋ายาย ป๋า ป๋า
ลึกได้หันใด
ปลา
ไก่กิน เอาไว้พี่กุ๊กไก่
ลึกท่วมหัวเนาะ
หอมจังเลย มันเนี่ยหอมจังเลย หอมจังเลย
ปลาดูดิ
เออ นี่มันอยู่ในผักกระเฉดนี่สิ เห็นแต่ปากมันงาบงาบงาบ
โอ้ กระโตปลาหลายๆ คุณไก่คะ มองปลาเหรอคะ คุณไก่
เฮ็ดเฮือนเอาไว้กลางสระก็ดีเด้เนาะ
ก็ชวนเราเฮ็ดอยู่
ทำบันไดลงไปนะ
ชวนแกอยู่
เออ
แล้วเราก็ยกยอไม่ต้องกางก็ได้ ริมๆ นี้ก็ได้ ไม่ต้องกางมาก จะทำอยู่ เดี๋ยวปีหน้าก่อน ให้น้ำแห้งก่อน นี่ทำลงมาแค่นี้นี่ยาย
แต่กลางน้ำน่ะ น้ำเพียงคอ น้ำลึกได้
ไม่ทำกลางน้ำ นี่ทำริมๆ แค่นี้นี่
ทำริมๆ เหรอ
ตรงนี้ แล้วก็ตึกได้คือกัน
มามามากิน
เอาเสาเหล็ก เอาเหล็กหมดเลย เอาเหล็กทำปลวกจะได้ไม่กินน่ะนะยาย
มานะเฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยวถามคนรับเหมาก่อนเขาจะเอาเท่าไหร่ ให้เขามาประเมินราคานะคะท่านผู้ชม
นี่ดี
เดี๋ยวจะทำศาลา อู้ อู้ ยาย ปลาหยังนี่ตัวใหญ่ๆ นี่ นี่นี่นี่
อะไรนะ
นี่ตัวใหญ่ๆ นี่ปลาหยังนี่ อ๋อ ยายนี่เบิ่งแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ปลาอะไร
ปลาตัวใหญ่ไหม
นี่ไงยายนวลจันทร์บอก โอ้ย ปลาบึก บึก ยายบึก
ไหน
นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บึกยาย ว่ายอยู่นี่ไง นี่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 
มา
สองตัว
จะไปกับยายไหมนี่
สองตัว สองตัวไหม อุ้ย สาม
มีแต่ตัวใหญ่ๆ แม่นบ่
โอ้
โอ้ คนที่โตคืออุ่นๆ เนาะ อ๋อ นั่นเหรอ
นั่นแหละ ยาย อัน ยายก็ว่าตัวอุ่นๆ ตื่นเช้ามาเด็กนะ อุ้ย ยายปลาบึก บึก บึก
ฝนจะตกได้ปลาลอยเนี่ยนะ
บึก บึก ยายบึก
ไปเดินเดินหายายตุ้ม
อุ้ย อย่าเอาลงมา จับไม่ได้
อยากลงเห็ดเลย
มือถือกล้อง
ค่อยๆ เวลาเดินนะค่อยๆ นี่เดี๋ยวยายจับไว้
ไปแล้ว ไปแล้ว
บักอันนี้
แต่เห็นอยู่นู่น เห็นหลังมันไวๆ
โอ้ นู่นแล้วที่ว่ายน่ะ
นั่นไงบึก ยายบึก
นู่นนู่นเห็นไหมที่มันว่ายน่ะ นู่น
นู่นนู่น สามตัวเมื่อกี้นี่มาด้วยกัน
เหรอ
โน่นโน่นโน่นไปละ
ฝนจะตกเลยนี่ ปลาลอยนี่
ปลาขึ้นเต็มเลย โอ้โห
เออ ฝนจะตกเลย
เออ เดี๋ยวปีหน้าจะทำสระยาย เอ้ย ทำศาลา
ให้เขาทำตรงนู้นน่ะ
เอาตรงไหน
ตรงนั้นแหละ ตรงเจ้าเห็นปลาตรงไหน
นี่แหละ ตรงไหนที่
ตกน้ำป๋อมแปมเลยนะ
ปลาเยอะเลย
เออ มันลอย
เดี๋ยวลองให้ยายจับ
ฮะ จันแล้วก็ปลาค่อนำ
นี่ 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 โอ้ นวลจันทร์หรือปลาบึก
ปลาบึกมันคล้ายๆ ไอ้หลามนะ ปลาบึก
เออ คล้ายๆ ไอ้หลามนั่นแหละ
เออ มันคล้ายๆ ไอ้หลาม นู่น นู่น เห็นไหมปลานู่นน่ะ นู่น นู่น ตัวขาวๆ น่ะคือว่าปลาค่อได้นู่นน่ะ มันพากันลอย
นู่น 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 ยายเห็นบ่
เออ ที่มันโผล่ขึ้นเบ้อเร่อเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่นี่
ปลามันก็ขึ้นแบบนี้มื้อนี้คุณหมอ
นี่ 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 นี่ยายนี่
เออ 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 หั่น
ปลาบึกบ่หรือปลาอะไร
ปลาบึก
บึกเนาะ
ปลามันก็ขึ้นแบบนี้แหละมันนี่
นี่ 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 ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่ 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 นี่
นี่ นี่มันว่ายมาหาเจ้าแล้ว ไอ้ตัวเมื่อกี้น่ะเห็นไหม
นั่น เห็น เห็น นี่ไง นี่ นี่ก็มี
ไม่ ไอ้ตัวนั้นน่ะ
เออ เออ นี่ไง ตัวนั้นกลับมาแล้ว ว่ายกลับมา บึกเนาะยายเนาะ นี่ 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 บึกเนาะ
จักแล้ว เดินไปก็ตกน้ำปอมแปมเลย
ปลาบึกนะ เออ มันทำไมขึ้นแบบนี้ยายวันนี้
จัก ปกติบ่เห็นมันขึ้นเลย
ขึ้นเยอะเลยนะ
เออ น้ำก็เยอะนะ ไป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  ขึ้น ขึ้น พอ
ไป แล้ว ไป ไป ดูแค่นี้เนาะ
เออ ปวดแขนอุ้มคนเนี่ย
เออ อ่ะ โอ้ ให้ดูปลาค่ะ วันนี้ไม่ได้จับปลา จับก็จับไม่ได้ ให้ดูปลาในสระเฉยๆ นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีที่พี่กุ๊กไก่ กุ๊กไก่นะคะ สวัสดีแค่นี้ โอ้ เด็กน้อยก็อยากดู โอ้ ครับ เด็กน้อยก็อยากดูปลานะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ ท่านผู้ชม แค่นี้นะคะ